เดี๋ยวเรามาเต้นกันนะคะ จะเต้นไหมเอ่ย โอเค
ใครอยากเต้นบ้างยกมือหน่อยค่ะ
ใครอยากเต้นเอ่ย ใครอยากเต้นเอ่ยอยากเต้นทุกคนอ่ะเอามือแตะไหล่เพื่อนก่อนค่ะ โอเค เร็วหนึ่งสองสามกาลาลาตากามิลากิตาสตามุโต กาลาลาตากามิลากิตาสตามุโต กาลาลาตากามิลาเบนิมิลาตาลางกาลาลาตากามิลากิตาสตามุโต โอเค
ครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง อ้าวเดี๋ยวคุณครู วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องมาตราแม่กม แต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้กัน เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆช่วยปรบมือตามจังหวะตามครูด้วยนะคะ มามามา หนูเคยเห็นม้าหรือไม่ เห็นมอม้าตามหลังไปนั่นมาตราไทยไม่กลมนะ นั่นมาตราไทยไม่กลมนะ เช่นล่มพรมตามสามยาม มามามา หนูเคยเห็นม้าหรือไม่ เห็นมอม้าตามหลังใคร นั่นมาตราไทยไม่กลมนะ นั่นมาตราไทยไม่กลมนะ เช่นล่มพรมสามยามตาม อ้าววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่กลม ใครรู้จักมาตราแม่กลมบ้าง รู้จักไหม คือมาตราที่มีพยัญชนะมอม้าเป็นตัวสะกด ใครรู้จักมอม้าบ้างยกมือหน่อย ในลองเขียนกลางอากาศให้คุณครูดูหน่อยว่ามอม้าเขียนยังไง เอาเขียนตามกันหน่อย มอม้า ใครเขียนไม่เป็นบ้างเอ่ย ใครเขียนมอม้าไม่เป็นบ้าง เขียนเป็นใช่ไหมคะ เอาต่อไปเราจะมาสะกดคำในมาตราแม่กลมกัน คำว่าครีม
ครีม
คอรออีมอครีม
คอรออีมอครีม
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่าครีมมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกด
มา
เห็นไหมคะ มอม้ามีตัวสะกดคำว่าครีม ต่อไป คำว่าลม
ลม
ลอโอมอลม
ลอโอมอลม
ต่อไปคำว่า นม
นม
นอโอมอนม
นมนมนอโอมอนมนม
ต่อไปคำว่า อุ้ม
อุ้ม
ออุมออุ้ม
ออุมออุ้ม
ไม่โทอุ้ม
ไม่โทอุ้ม
อ่ะต่อไปเรามาฟังมาตราอื่นๆที่ไม่ใช่มาตราแม่กลมดูนะคะ
ประตูคือเขา
อันนี้วัด
วัด
วออะดอวัด
วออะดอวัดวัด
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าสองอย่างนี้มีตัวสีแดงนี้มีมอม้ากับดอเด็กเห็นไหมคะว่าไม่เหมือนกัน
วัด
อันไหนคือมาตราแม่กลมเด็กๆรู้ไหมคะ
ไอ้คนที่ไหนก็ลงมา
อันนี้ใช่ไหมคะ มาตราแม่กลมคือมีตัวอะไรสะกดด้านหลังคะ
ลม
มอม้าเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปคุณครูขอตัวแทนนักเรียนสามคน ใครอยากออกมาบ้างลูกยกมือหน่อยค่ะ ออกมาเล่นเกมอันนี้กับคุณครู ครูจะเล่นเกมอันนี้ให้ดูก่อน ถ้านักเรียนสังเกตเห็นว่าด้านหลังมีตัวมอม้า คือมาตราแม่กลมให้เด็กๆมาแปะฝั่งสีเขียว แต่ถ้าไม่ใช่มาตราแม่กลมด้านหลัง เช่นไม่มีมอม้าด้านหลัง เด็กๆสังเกตดูตัวสีแดงนะคะ ถ้าไม่มีมอม้าเด็กๆมาแปะที่สีแดง โอเคไหมคะ
โอเค
มาเลยค่ะที่สองคน เอาลูกมาก่อนก็ได้มาเร็ว เอาหยิบหยิบในนี้
หยิบหยิบ
อันนี้มีตัวมอม้า เอาเด็กๆได้เล่นเกมไปแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า
เอา
มาตราแม่กลมมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
มองมา
มอม้าตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวสรุปได้ว่ามาตราแม่กลมมีมาตราที่สะกดโดยตรงคือมอม้าเป็นตัวสะกดเท่านั้น
มามา
เด็กๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยทุกคนเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำใบงานกันต่อนะคะโอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่ะต่อไปคุณครูจะให้ทำใบงานให้เด็กๆเขียนตัวมอม้าลงในช่องว่าง เช่นคำว่านมนออกมอนมเขียนตัวมอม้าลงในช่องนี้โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค